ออกมาได้เลยครับ ต่อไป เดี๋ยวแป๊บนึงครับลืมถามทุกคนมีธุระอะไรกันบ้างครับ ไม่รีบกลับไปดู The Voice เหรอ ฮะ เพราะเราต้องรีบกลับไปดู The Voice The Voice The Voice พี่พีทีที่แกรมมี่อ่ะเปิดแล้ว The Voice มาแล้ว The Voice อะไรนะ The Voice The Voice
อ๋อ นี่ไง เหลือ11คนใช่ไหมก็ให้เขาหันหลัง เอ้ยไม่ใช่ก็ให้พี่โอหันหลังให้เขาร้องเพลงดิ
ผมไลฟ์
ยากไปไหม
ยาวไป ขอบคุณมากนะครับที่ตอบถูกนะครับต่อไปคำถามต่อไปจะมาจากฟลุกนะครับ
อ้าวเออนะ คำถาม ช่วยคิดหน่อยดิ ทำอะไรดี
ระหว่างที่เมื่อกี้พี่พูดอยู่ตั้งนานนี่ไม่คิดเลยเหรอ
ขอโทษครับขอโทษครับ เอ่ม ฟุก ใส่ อะไรวะ ใส่ มันก็เหลือกางเกงในอย่างเดียวแล้ว
ต้อง
โห ใส่กางเกงในสีเทา ใช่หรือไม่
Today
Today
oh his underwear is a gray color. Yes or no?
My underwear is gray color. Yes or no?
You know what is gray color?
Gray.
Yeah, gray color. Yes or no?
เออเออโย
One, two, three. ยกไว้ครับยกค้างไว้ครับยกค้างไว้
ยกแรงมาก ยกแรงมาก
ยกค้างไว้ยกค้างไว้
เออ
นี่ยกหรือไม่ยก โอเค
กี่คนนะยกสูงครับใครยกสูง
คนยกสูงสูงยกสูงสูง
ยกสูงครับสุดมือครับสุดมือครับ หนึ่งสองสามสี่
2 3 4 5โอเคครับฟลุก No สีดำสีดำ
ใช่ สีดำ
So his underwear is black color. ขอบสีขาว
ฮะขอบขาว
ครับ
ไหนฮะ
วันนี้โอใส่ถุงเท้าสีเทาใช่หรือไม่ The next my sock is gray. Yes or no? One, two, three. กี่คน หนึ่งสองสามสี่คน The answer is yes, it's a สีเทา เอ้าทำไมถึงไม่ตอบเรายังไม่ทำไม Yes, the answer is gray. ขอโทษ thank you ครับ
อ้าวเขาตกรอบเฉยเลย
เห็น ทำไมเขาไม่เห็นในสิ่งที่เขาเชื่อ
เพราะ
มันไม่ใช่สีเทาหรือ
เขา คือพี่โอเป็นคนซับซ้อนไงบางทีเข้าใจยาก
ทุกคนตอนนี้ทุกคนตอบ no เราใส่สีเทาปะวะ โอเค
อ๋อ
คำถามสุดท้าย ยังไม่สุดท้ายคำถามยังไม่สุดท้ายหันหน้าไปทางนู้นครับ
คำถามสุดท้ายยังไม่สุดท้าย
หันหน้าไปทางนู้น Please turn around. โอเค
ถ้าฟุกถามแบบพี่โอก็จะโดนด่าแน่
ไม่ได้ไม่ได้เพราะตอนแรกพี่จะถามเรื่องกางเกงในเหมือนกันแต่ว่าฟุกถามไปแล้ว
ๆกางเกงในฟุกหอมใช่หรือไม่ได้ไหม
โอ้
นี่ล่ะ มือกีตาร์คนนี้กินวัวเข้าไปใช่หรือไม่ คือเนี่ยเมื่อ1 ปีก่อนทำเพลงด้วยกันแบบหล่อมากครับผอมๆใส่อยู่กับฟุกทำงานกับฟุกเยอะ เอาของฟุกไปหมดเลย <laughs> ถามว่าอะไรดีครับ
จัดมา
นึกไม่ออก เอ่อ <laughs> ฟุกนึกไม่ออกพี่โอ
งั้นคำถามของพี่เอง
ขอโทษครับ ฟุกจะร้องไห้ <laughs> คิดไม่ออก
ถามเรื่องกางเกงในแหละน่ารักดีชอบ
พวกนี้เล่นกล้อง
วันนี้โอใส่กางเกงในหรือไม่ เตรียมส่องอะไรครับ And the คำถาม is ยังครับ ระหว่างที่ถามเราก็เดินเจอตัวก่อน แชมป์ พี่ถามอะไรดี ต้องลงท้ายด้วย yes or no เท่านั้น คิดออกไหม อ่ะมานี่มา ขอเสียงตบมือให้น้องชายโอหน่อยครับ
น้องชายพี่
โอเค
น้องชายพี่โอ น้องจริง
แชมป์บอกว่าถามราคาใบหมวกแก๊ปใบนี้ได้ไหม ได้ครับ แต่ประเด็นคือ <laughs> จำราคาไม่ได้ แต่ว่าถามได้ว่า หมวกใบนี้ซื้อที่ญี่ปุ่นใช่หรือไม่ This cap I bought at Japan yes or no หันหน้าไปทางนู้นครับ อย่าเพิ่งครับ ถ้าใครตอบว่า yes ให้ยกป้ายขึ้น ใครตอบว่า no ให้หันหน้ามาหาโอ โอเค If you say yes you just raise your hand. If you say no turn around to see me. One two three ยก หมวกใบนี้ซื้อที่ญี่ปุ่นใช่หรือไม่ Yes or no คำตอบคือ no ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หมวกใบนี้ซื้อที่เมืองไทยนะครับ ที่ Made in China ชัวร์
โอ้โหเก่งจริง
ๆอันนี้ซื้อที่เอสพลานาดเดี๋ยว ต่อไปฟลุก
ๆต่อไป
ก่อนอื่นเราว่าให้ของที่เล็กๆน้อยๆกับเขาก่อนโดยการขอจับมือหน่อยครับ
โอเคครับ เขาอยากได้เปล่า
ขอจับมือหน่อยได้ไหมครับ ห้ามโดนเนื้อต้องตัวโออยู่เฉยๆครับโอจะเป็นคนโดนเนื้อต้องตัวคุณ ขอบคุณนะครับที่เข้ารอบ3คนสุดท้าย เอากลีบของเธอออกไป
เอออุ้ยโอ้โหใจร้ายอ่ะ
เอากลีบ ขอโทษครับ มีครูภาษาไทยมา กีบ อ่ะฟลุกให้รางวัลอะไรเขาหน่อย3คนสุดท้ายเรา
นี่ <laughs> ฟุกมี ฟุกเป็นคนห่วงเนื้อห่วงตัวครับพี่โอ นี่ครับ
อุ้ยมีเป็นของให้เลยอ่ะ
ไม่เขาเอามาให้เมื่อกี้ นี่ครับ
ขอบคุณครับเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ครับ เพราะว่าวันนี้ร่างกายของเราจะเป็นรางวัลใหญ่ให้กับคนอื่นๆเพราะฉะนั้นจะมาโดนเนื้อเราไม่ได้นะครับ ห้ามเราขอเป็นคน แตะนู่นแตะนี่ I just said don't touch my body and Fluke body because my body and Fluke body will be your
Your biggest gift for today.
big surprise. Yeah, big surprise. Yeah, okay. <laughs> โอ้ยเหนื่อย ใครอยากทำงานล่ามไหม อ่ะคำถามต่อไป
เราไปโอ้ยนานๆใช้สมองดี
โอเคยโบท็อกใช่หรือไม่
เฮ้ยแต่จริงๆพี่โอ๋กับฟุกเคยปากเบี้ยวเหมือนกันเลย
เออคล้ายๆกัน
อะไรกัน
แต่ไม่ได้ปากเบี้ยวเพราะไปฉีดอะไรนะ
ฟุกก็ไม่เคยฉีดนะ มีบ้าง <laughs> บางช่วง ถ้าเกิดจะถามเรื่องคานัวมันจะดูส่งเสริมการขายไหมว่าครีม
อ๋อเชิญเลยครับ
ที่ฟุกเอามา
นะครับยัง
ครับผม
มีคนทำไปแล้ว
<laughs> จะเหมือนขายตรง ไม่เอาถามอย่างอื่นดีกว่า ถามว่า เพลง ต่อไป ที่เราจะร้อง เป็นเพลงคู่ใช่หรือไม่
เออ The next show that we sing,
โย
we gonna sing together, yes or no? Yes ก็คือเหมือนเดิมครับ
วิดพื้น
Yes คือหันหน้าไปทางโน้น No หันหน้ามาทางนี้ Yes see white girls and no see we see us. One, two, three. คำถามฟลุกไม่ประสบความสำเร็จ คัดเลือกอะไรไม่ได้เลยแต่เขาตอบว่าอะไรอ่ะ
No.
ก็ถูกต้องครับ
ครับถูกต้อง
ถูกต้องครับเย้
เฮ้ย ฉันจะทำยังไงกับพวกเธอดี
ไม่ได้ละ อ่ะ เขาชุมนุมกันละ
โอ้มีเตรียมเลยน่ะ
ไอ้อย่างนี้ที่กับคำว่าหัวนี่เหมือนกันไหม อ๋อนี่คือหัวใช่ไหม
นี่หัว นัดกัน
หัว
ไม่ได้
อ๋อนี่คือคนไหนเป็น to vision
<laughs> To move
to move โอ้เขามีเยอะ to มีเยอะมาก to h
อันนี้ต้องเป็น AIS เพราะว่าเป็นองค์กรใหญ่
A F
ใหญ่คือไข่ใหญ่มาก
เครือข่ายใหญ่ นี่ก็เป็น DTAC เพราะว่าโอใช้ DTAC
เอ้ย
คำถามต่อไป เราลงต่ำดีกว่า My underwear is black yes or no ไม่ใช่อ่ะเขารู้ว่าไม่เอาเรื่องพวกนี้น่าเกลียด กล้าถามไปได้ไงก็ไม่รู้
ถามมาที่อยู่ข้างในดิ สีอะไรแบ็คหรือเปล่า แรงกว่า
คำถามต่อไป ครับ ไม่ได้ห้ามตอบเหมือนกัน รู้แล้ว
ถ้าเกิดคำถามนี้ตอบเหมือนกันตรงหมดเลย
รู้แล้วยืนใกล้ๆกันหันหน้าไปทางโน้นเลยครับยืนติดกันยืนติดกันยืนติดกันครับหลับตาไว้
เออ
หอมนะ เฮ้ยห้ามได้รางวัลแล้วนะจับมือพี่ไปแล้ว ใจร้ายจัง ต่อไป ต้องหลับตาดีกว่าแล้วให้เขาตอบดีมากเขาจะได้ไม่รู้ไม่งั้นเขาก็ท้วกันอ่ะ
ดีครับ
ไม่งั้นนี่เกมครับแต่ว่าเราต้องมีผู้ชนะไม่งั้นเราจะให้ของรางวัลยังไง ใช่ไหมครับ
ฟุกไม่ได้รีดเสื้อ ฟุกไม่ได้รีด
เป็นสไตล์ <laughs> นี่ขาวๆนี่เป็นขี้
โอเค
นะฮะ
น้องชายโอที่ชื่อแชมป์ จบมหาวิทยาลัย จบแล้วครับ โอเค จบมหาวิทยาลัย ศิลปากรใช่หรือไม่?